สวัสดีครับพี่น้องครับผมเชษฐ์ชอทุ่งทองเชียงใหม่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับหลังจากที่ฉีดวัคซีนลัมปีสกินไปแล้วของผมฉีดได้แล้วประมาณ14วันนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์ ที่ตามมาหลังฉีดนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูทีละตัวนะครับ ครับสำหรับเด็กๆนะครับผม นี่นะครับ พี่ ขวัญถุงนะครับกับถุงทองนะครับ เด็กๆนะครับ ฉีดแล้วนะครับผม เอฟเฟกต์บะมี่อย่างเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับเด็กๆนะครับผมปกติดีนะครับ สำหรับเด็กๆนะครับ ปกติดีนะครับมีนิดนึงครับมีถุงทองครับ มันจะเป็นเหมือนปมเหมือนอย่างนะครับผมนี่ครับแข็งๆนะครับ แต่ วัวปกตินะครับบ่มีอาการซึม บ่มีอาการเหงาหรือว่ามีไข้นะครับปกตินะครับผมกินนมกินอาหารกินหญ้าปกตินะครับส่วนพี่ขวัญถุงนี้บ่เป็นอย่างนะครับมีถุงทองเปะนิดนึงนะครับ เป็นปมขึ้นมาเป็นปูดขึ้นมานะครับแต่ ผมดูแล้วนะครับว่ามันอันนี้มันคงจะบ่มีปัญหาอย่างครับเพราะว่ามันน่าจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันของงัวนะครับ งัวสดชื่นดีครับผมไปดูตัวต่อไปเลยครับ มาที่ แม่กำไรนะครับแม่น้องขวัญถุงนะครับผมแม่เมืองครับผม ธรรมดาธรรมดาครับหนังบางๆนะครับผมนี่ ฉีดแล้วนะครับตัวนี้มันมีอย่างเกิดขึ้นเลยนะครับผมปกติดีทุกอย่างนะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับนะแม่น้องขวัญถุงนะครับน้องขวัญถุงมาแล้ว ลูก CY096 นะครับน้องขวัญถุงครับ นี่นะครับ นี่นะครับ สำหรับแม่กำไรนะครับผมฉีดแล้วครับบ่มีอย่างเกิดขึ้นสักอย่างนะครับปกติดีทุกอย่างครับเป็นงัวเมืองหนังบางๆธรรมดาตัวนี้น้อยเนี่ยครับผม แล้ว มาดูพี่พลอยครับ แม่สาวท้องแรกนะครับผมอายุประมาณ22เดือนนะครับ ลูกกระทบครับ2 เดือนกว่าจะเข้า3ใกล้ๆจะ3 เดือนแล้วครับทศพลแยกเพศนะครับตรวจท้องเรียบร้อยนะครับ อัลตราซาวน์นะครับผมตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากฉีดไปแล้วตัวนี้กับมีอย่างเกิดขึ้นนะครับปกติดีทุกอย่างครับ กินหญ้ากินอาหารดีปกติดีนะครับผม สำหรับคอกของผมนะครับตัวนี้นะครับ แล้วมาดูแม่ของ ถุงทองนะครับแม่ถุงเงินนะครับ สำหรับแม่ถุงเงินนะครับฉีดแล้วเหมือนกันนะครับผม ลูกกระทบนะครับใหญ่ๆนะครับผมแม่ ผมชอบถ่ายรูปนะครับนี่ ตัวนี้กับบะหมี่อย่างเกิดขึ้นนะครับมีนิดเดียวครับที่รอยเข็มนะครับที่เข็มนะครับผม อาจจะ ป่องมานิดๆนะครับบะหมี่อย่างเกิดขึ้นนะครับผม ปกติดีนะครับผมนี่นะครับผม ใหญ่นะครับแม่นี้ ปกติดีนะครับผมมาตัวสุดท้ายนะครับ มีพี่เพชรนะครับพี่เพชรจะรู้สึกว่าจะมีเอฟเฟกต์ นักเหลือเปิ้ลนะครับผม แม่ใหญ่ผมแต่อาการงัวนี่บ่มีไข้บ่มีอย่างสักอย่างนะครับแต่จะมี ตรงนี้นะครับผม
พี่เพชรอย่าไปลูก
พี่เพชรอย่าไปลูกอย่าไปอย่าไปอย่าไปลูกไป อย่าไปอย่าไปนี่นะครับพี่น้องครับ พี่เพชรจะมีเอฟเฟกต์เหลือเปิ้ลนะครับนี่จุดนี้นะครับนี่ที่ผมรูปอยู่นะครับ จะบวม ฮะจะบวมนะครับจะบวมขึ้นมานะครับ แข็งๆนะครับผม แต่ถามว่าวัวซึมก็มีไข้ก็บ่มีนะครับผมกินปกตินะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันเป็นเอฟเฟกต์หลังจากฉีดมันเป็นเฉพาะบางตัวนะครับผมถ้าเราไปกดๆเนี่ยมันจะรู้สึกเจ็บอยู่นะครับแต่ผมคิดว่ามันจะหายเองนะครับเพราะว่า มันน่าจะสร้างเกิดการสร้างภูมิคุ้มกันของตัวงัวนะครับผมอันนี้ครับบวมขึ้นมานะครับ ตัวนี้นะครับผมแต่ผมคิดว่าใช้เวลาครับสักระยะหนึ่งผมว่ามันจะหายไปเองนะครับผมนี่ครับจุดนี้นะครับ ครับสำหรับคอกผมนะครับก็ฉีดเรียบร้อยมาได้14วันแล้วครับหลังจากนี้เราจะมาดูอีกทีตอน21วันนะครับที่วัวมันสร้างภูมิคุ้มกันเต็มร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันนะครับผมว่าเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีอาการอย่างเพิ่มเติมมาก่อนนะครับผมก็จะสังเกตไปเรื่อยๆครับผม เท่าที่เห็นตอนนี้ก็ถามว่าเป็นที่น่าพอใจก็ผมก็พอใจอยู่ครับ ในสภาพของวัวนะครับผมในอาการต่างๆของวัวตอนนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมยังบ่มีอย่างน่าตกใจครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับหลังจาก21วันไปแล้วผมจะมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเขาได้หันเห็นกำอีกทีนะครับผมในเรื่องของคอกวัวนะครับ ฝากพี่น้องนะครับผมเป็นผงคอกของผมตอนนี้เป็นคอกดินธรรมดานะครับแต่ผมจะเน้นถึงความสะอาดนะครับความสะอาดความแห้งนะครับผมความแห้งของคอกแล้วก็ที่ผมบอกนะครับน้ำยา ไซพาร์ทไซบาหรือว่าต่างๆนะครับที่ผมนำมานะครับผมจะพ่นนะครับเนี่ยผมจะพ่นตามหลังคาพ่นแบบ นี่นะครับผมจะพ่นหมดนะครับพ่นตามพื้นตามผ้าตามนี้นะครับผมนะผมจะพ่นออก ฆ่าแมลงไล่แมลงนะครับตอนนี้ผมจะพ่น ครับเดี๋ยวก็ ฝากพี่น้องติดตามนะครับเดี๋ยวหลังจาก21วันผมมาอัปเดตให้พี่น้องเราได้ฮู้ได้ ศึกษากันไปตัวครับผมครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ